เราไม่มีประสบการณ์ด้านเปิดหน้าร้านเลย พอหนูทำไปประมาณ สิบ เดือน คือเจ๊งทั้ง สิบ เดือนเลย เงินเก็บที่หนูมีมาจากการทำงานกลางคืนนะคะ สิบ เดือนก็เกือบ หนึ่ง ปีค่ะ คือมันค่อยๆหมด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  สวัสดีค่ะ โค้ชกุ๊กไก่พักนันท์เรือนคำค่ะ หลายคนนะคะอยากทราบเส้นทางชีวิตว่ากุ๊กไก่เนี่ยเริ่มต้นมายังไงนะคะ ถึงมาเป็นโค้ชกุ๊กไก่ในวันนี้นะคะ จุดเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยค่ะ ตั้งแต่ที่กุ๊กไก่เรียนอยู่นะคะ ช่วงที่เรียนมหาลัยเนี่ยเราก็เป็นคนที่ขยันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะคะ ทำไมเราถึงสร้างตัวได้ไวกว่าเพื่อน หรือว่าเราประสบความสำเร็จไวกว่าเพื่อนนะคะ ก็เพราะว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยกุ๊กไก่ขยันมากๆนะคะ ในเรื่องของอาชีพ เริ่มต้นเลยค่ะ ตอนที่หนูเรียนมหาลัยนะคะ หนูก็ทำงานไปด้วยค่ะ คือช่วงนั้นเนี่ยวัยเรียนเนี่ยหลายคนก็จะตั้งใจเรียนแต่เราเนี่ย ตั้งหน้าตั้งตาในการสร้างชีวิตตั้งแต่เริ่มเรียนเลยค่ะ ก็คือทุกครั้งนะคะที่หนูไปเรียนเสร็จเรียบร้อยตอนเย็นนะคะ ตอนนั้นนะคะก็ทำงาน พี อาร์ ไปด้วยนะคะ ซึ่งเป็นร้านเหล้าร้านอาหารแล้วก็ดูแลลูกค้าทำแบบนี้ติดต่อกันตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่เลยนะคะ จนเรียนจบเลยค่ะ คืออาชีพเส้นทางที่เริ่มผ่านงานมาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราขยันตั้งแต่เด็กแล้วจึงทำให้มีประสบการณ์ในการทำงานนะคะ ในเรื่องของการทำงานกลางคืนนะคะ ตอนนั้นก็คือเป็นพริตตี้กลางคืนนั่นเองนะคะ จากนั้นก็คือมีเจ้าของร้านอาหารเนี่ยเขาก็ติดต่อเราบอกว่าโอเคมาทำร้านอาหารให้พี่ไหมนะคะ ก็ได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้างานนะคะ ซึ่งอาชีพกุ๊กไก่เนี่ยก็สังเกตได้ว่าทำงานตั้งแต่เด็กนะคะหนึ่งแล้วก็ได้เป็นหัวหน้าไวมากๆนะคะจากนั้นค่ะ ตอนที่หนูเป็นหัวหน้างานนะคะ หนูก็ยังทำอาชีพเสริมอื่นๆด้วยนะคะ อย่างเช่น ขายเสื้อผ้ามือสองค่ะ ไปซื้อเสื้อผ้าที่ตลาดนัดนะคะ เพื่อเอามาขายมือสองใน Instagram นะคะ เวลาว่างต่างๆเนี่ยก็จะขายอย่างอื่นเสริมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริม เครื่องสำอางต่างๆนะคะ หลายอาชีพมากค่ะที่หนูทำ ตอนที่เรียนนะคะ ก็คือทำงานกลางคืนไปด้วยนะคะ พอวันไหนเนี่ยเราแบบไม่ได้ทำงานกลางคืนนะคะ ก็ยังหาอาชีพเสริมก็คือก็จะขายซูชินะคะ ขายยำค่ะ ทำขายที่ตลาดนัดนะคะ ทำขายเองแบบนี้ค่ะ แล้วคือตอนนั้นก็คือช่วยกันกับครอบครัว ทำแบบนี้มาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วค่ะ คือก็ขยันทุกทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานหลักแล้วก็งานเสริมด้วยค่ะ คือขยันในการหาเงินทุกช่องทางเลยค่ะ ตอนที่เรียนด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย คือหลายคนถามว่าบริหารเวลายังไงนะคะ ให้เวลาลงตัวก็คือหนูแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนเลยค่ะ คือคนอื่นจะอาจจะได้พัก แปด ชั่วโมง แต่หนูจะได้พักแค่วันละสี่ชั่วโมง สังเกตได้ว่าหนูจะพักผ่อนน้อยมากๆ แต่ขยันสร้างตัวในตอนนั้นนะคะ บริหารเวลาเนี่ยก็คือนอนน้อย แต่ทำงานหนักเพื่อที่หวังจะเติบโตในอนาคต แต่พอทีนี้เราเป็นหัวหน้างานแล้วนะคะ เราก็ยังไม่หยุดทำก็คือยังขายอาหารเสริมต่างๆ อย่างที่เล่าไปทั้งหมด แต่ทีนี้ค่ะ พอมันมาถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่า การทำงานกลางคืนหรือการเป็นหัวหน้างานที่ได้เงินเดือนเยอะๆแล้วมันไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตเราก็คือเวลาในครอบครัวไม่มีหรือแบบเวลาที่เราต้องการความเป็นส่วนตัวไม่มีและอย่างหนึ่งหนูรู้ใจตัวเองว่าเฮ้ยเราอยากสวดมนต์เราอยากนั่งสมาธิอันนี้คือเริ่มต้นเลยนะคะเราอยากทำอาชีพที่แบบโอเคเรา control ตัวเองได้เรามีเวลาแล้วก็แบบเราสามารถเป็นเจ้านายตัวเองได้ ตอนนั้นหนูก็เลยตัดสินใจออกจากงานนะคะซึ่งเงินเดือนเยอะมากตอนนั้นนะคะที่เป็นหัวหน้างานเงินเดือนอยู่ประมาณ ห้าหมื่น นะคะก็ออกจากงานเลยค่ะออกจากงานโดยที่ฉันอยากมาทำตามฝันของตัวเองนะคะตอนนั้นก็คือเริ่มมาแบบว่าลองผิดลองถูกหลายอย่างเพราะว่า เหมือนแบบเราออกมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรายังไม่มีหลักที่จะมีเงินรองรับเรานะเราก็เริ่มจากการไปขายเสื้อผ้าก่อนเลยก็คือไม่ชอบงานประจำอยู่แล้วเราก็ไปขายเสื้อผ้าไม่มีหลักไม่มีแหล่งรองรับเราแต่แบบเอาต้นทุนทุนเดิมของเราเลยก็คือเราชอบขายเสื้อผ้าเมื่อตอนเด็กกุ๊กไก่ก็ขายมือสองอยู่แล้วอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยมาขายที่ตลาดเลียบด่วนรามอินทราพอขายตลาดเลียบด่วนรามอินทราเนี่ยคือตอนนั้นก็คือแบบเราไม่มีประสบการณ์ด้านเปิดหน้าร้านเลย พอหนูทำไปประมาณสิบเดือนคือเจ๊งทั้งสิบเดือนเลยเงินเก็บที่หนูมีมาจากการทำงานกลางคืนนะคะสิบเดือนก็เกือบหนึ่งปีค่ะคือมันค่อยๆหมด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 จนมันเหลือแบบ สามหมื่น สุดท้ายแล้ว คือตั้งแต่ตอนที่เหลือ สามหมื่น สุดท้ายก่อนหน้านั้นมันเคยมีเจ๊งธุรกิจร้านเหล้าอีกแต่อันนั้นคือเป็นเงินของพี่แบงค์เขานะคะก็คือมีเจ๊งธุรกิจร้านเหล้าคือเอาง่ายๆเลยเงินของเราสองคนหมดนะคะเงินกุ๊กไก่ก็เหลือแค่ สามหมื่น เงินของพี่แบงค์คือหมดตัวเลยเรียกง่ายๆว่าเราเริ่มต้นตั้งตัวใหม่เลยค่ะพอทีนี้เหลือ สามหมื่น สุดท้ายหนูก็ไม่มีอะไรทำเลยค่ะก่อนก่อนที่จะมาจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะไม่มีอะไรทำคือว่างงานอยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือน จะทำอะไรดีนะมันก็คิดอยู่ในหัวต่างๆแต่ มันมีจุดหนึ่งที่ต้องคิดว่า เอางานที่เราชอบเอางานที่เราถนัดแล้วก็เอาสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เวทต้องการก็คือหนึ่งอยากอยู่บ้านค่ะอยากทำงานอยู่กับบ้านแล้วสองคืออยากมีเวลาอยู่กับครอบครัว อันนี้สองโจทย์เนี่ยมันตอบโจทย์หนูหลักๆแล้วและอันที่สามคือเงินจะต้องตามมาด้วย คือเริ่มต้นเลยนะคะกุ๊กไก่ก็เลยขายเสื้อผ้ามือสองของตัวเองที่มีอยู่ค่ะเพื่อให้มีเงินขึ้นมานะคะอันนี้คือจุดเริ่มต้นเลยค่ะพอเริ่มขายเสื้อผ้ามือสองของตัวเองเริ่มต้นจากการไลฟ์สดไลฟ์สดแบบก็ไม่เป็นนะคะแต่ว่ามันต้องทำอะค่ะมันถึงจุดที่มันต้องทำแล้ว mindset ของคนที่มีเงินติดตัวแค่ สามหมื่น ในตอนนั้นนะคะถ้าสมมุติว่าไม่ทำมันจะไม่สามารถต่อยอดเงินให้เราได้เลยสุดท้ายก็เลยเลือกที่จะทำขายเสื้อผ้ามือสองของตัวเองค่ะพอขายเสื้อผ้ามือสองของตัวเองแล้วเนี่ยพอเริ่มเห็นเงินก็เลยโอเคฉันก็เอาเงินไปลงทุนมือหนึ่งดีกว่าทำเป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งไปเดินประตูน้ำไปช็อปสินค้ามือหนึ่งแล้วเริ่มขายแบบจริงจังเป็นอาชีพหลักเพราะตอนนั้นเราว่างงานอยู่ค่ะอันนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่ทำให้มีโค้ชกุ๊กไก่ในวันนี้ค่ะเริ่มต้นจากไม่ได้เป็นเริ่มต้นจากการเป็นโค้ชนะคะแต่เริ่มต้นจากการขายนั่นเองขายเสื้อผ้าค่ะค่ะสิ่งที่หนูอยากจะบอกทุกคนนะคะตั้งแต่การใช้ชีวิตเริ่มต้นเลยนะคะสิ่งที่ทำให้หนูมีกำลังใจที่สุดเลยนะคะก็คือครอบครัวนะคะแล้วก็ สิ่งที่ทำให้หนูมีแรงผลักดันทำต่อในวันที่หนูทนขายเสื้อผ้าอยู่สิบเดือนทั้งที่หนูไม่ได้อะไรเลยนะคะหนูเห็นอนาคตของตัวเองหนูอดทนเพื่อที่แบบเรารอวันที่เราจะเติบโตและระหว่างที่หนูรอวันที่หนูจะเติบโตนะคะหนูไม่หยุดสร้างตัวเองเลยตอนนั้นที่เราขายเสื้อผ้าไม่ได้เนี่ยเราคือแบบเราเอาเงินเก็บเรามาใช้หมดแล้วถูกไหมคะเราก็ยังหาอย่างอื่นทำก็คือตอนนั้นทำสลัดโลเสริมด้วยขายสลัดโลเสริมขายโพสต์ขายแล้วก็คือทุกคนก็ช่วยกันอุดหนุนนะคะสิ่งที่ทำให้หนูไปต่อได้ก็คือกำลังใจคือครอบครัวแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณจะต้องเห็นคุณค่าในตัวเองถ้าวันนี้เราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองหรือแบบเราไม่ได้รักตัวเองเริ่มต้นนะคะมันจะทำให้คุณไม่มีกำลังใจจะก้าวไปต่อเลยพอกุ๊กไก่รักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็เราเห็นอนาคตตัวเองแล้วว่าวันข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องเติบโตแน่นอนมันก็เลยทำให้เราไม่หยุดทำเพราะฉะนั้นใครที่กำลังทำอะไรอยู่ก็ตามแต่ไม่ว่าคุณจะท้อยังไงนะคะอย่าลืมนะจุดเริ่มต้นรักตัวเองก่อนเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนแล้วคุณจะมีกำลังใจที่จะทำต่อไปค่ะ